สวัสดียาม หัวค่ำค่ะ ทุ่ม 15ค่ะ เมื่อกี้ก็พิมพ์ไป ได้เกือบ ได้เยอะแล้วแต่เปลี่ยนใจ ถ้าเราพิมพ์ก็จะดูได้ แค่ Facebook ค่ะ เพื่อนๆทาง YouTube จะไม่เห็นค่ะ เลย เปลี่ยนใจมาทำคลิปเอา ถ้าทำคลิปเราก็โพสต์ทาง YouTube ได้ เอ๊ะ จะคุยเรื่องอะไรเนี่ย ลืมไปละ อ๋อ พูดถึงความมั่นใจอะค่ะ ถ้าเรามีความมั่นใจในตัวเอง มากกว่านี้นะ ไม่ฟังคำทักท้วงจาก คนใกล้ชิดคนรอบข้าง ผมเราจะงอกเป็น10 กว่าปีก่อนหน้านี้อีกค่ะ นี่ก็งอกมา10 กว่าปี20 ปีแล้วค่ะ10 กว่าปีค่ะ ถ้าไม่เชื่อ ฟัง พี่สาวกับหลานสาวนี่ งอกไปตั้งแต่น้องพลเล็กๆแล้ว <laughs> เป็นคนไม่ค่อย สนใจกับความสวยงามเท่าไหร่ ฟันนี่ลูกก็ ทวงตลอด แต่แม่เรื่องอะไรจะ เจ็บตัวใช่ไหม ที่เราเห็นเข้าไปเสริมสวย เจาะน่นเจาะนี่ อาบน้ำเหรอลูก
ครับ
อาพลยังไม่มาเหรอ
ยัง
โอเค เห็นเข้าไป ฉีดน่นฉีดนี่ โอ้โห เจ็บแทน นี่เราจะต้องไปถอนฟัน ซี่สุดท้ายข้างบนนะคะ กันเนี่ยค่ะ ลูกถาม ลูกก็ทวงอยู่นั่นน่ะ ลูกเขาอยากให้แม่สวย แต่แม่ไม่เอาละ เอาความ สบายดีกว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวแม่จะได้กินอาหารอร่อย <laughs> แต่ เราสนใจแต่ความสะอาดค่ะ ขอความสะอาดไว้ก่อน เรื่องความสวยความงามไม่เท่าไหร่ <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ปีนี้กะจะแต่งตัวสวย โละหมดค่ะ เอาเสื้อผ้า ที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เก่าๆนี่ เอาใส่ถุง เปิดปากถุงไว้หน้าบ้านหมด นี่ยังเหลืออีกราวหนึ่ง เพิ่งเริ่มซื้อชุดใหม่ได้3ชุด 3ชุด <laughs> ก็มาเจ็บขาซะนี่ <laughs> แต่วันนี้เริ่มไม่ปวดแล้วค่ะ ค่อยยังชั่วละ แล้วก็ วันที่25นี่จะไปกายภาพบำบัด ขนาดเป็นประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เป็นเดือนอะไรนะ เมษาค่ะ เมษา ประมาณเดือนเดียวนะคะ ที่เป็นข้างขวานะคะ รู้สึกมันจะรีบไปแล้วค่ะ ขาผอมไปแล้วค่ะ ก็ไปให้หมอประจำตัวดูวันนี้ หมอเบาหวาน พูดอะไรอีกดี เดี๋ยวกันนะ พอสไว้ก่อน ก็อยู่ในที่นอนทั้งวันไม่รู้จะทำอะไร ร้องเพลงสิคะ <laughs> ก็คุยกับเพื่อนๆค่ะ แต่ส่วนมากเราจะชอบพิมพ์ มันดีกับสมองคนแก่ค่ะ ถ้าจำเนื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ นานแล้วไม่ได้ร้อง กินข้าวหรือยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออาย คิดฮอดหลายๆ หัวใจให้โทรมาถาม นับตั้งแต่อายจากมันไปเพื่อหางานทำ ซื้อบัตรเติมเงินประจำ มือถือโทรตามถามใจ
งานหนัก
บ่อาย
เจ้านายใจดี
อุ๊ย นั่งตรงไปก็ปวด
ค่าจ้างเคยขอได้
ที่ตามที่รอบ้างไหม สู้งานนานนานเหงื่อแลกเงินทำเห็นใจ สุขภาพพลานามัย เป็นจังใดปวดใจเหลือเกิน
ใช้
ซื้อบัตรเติมเงิน
บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ
ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ โทรศัพท์มาซับ
เหงื่ออาย
ถามไถ่ด้วยความเพลิดเพลิน พักผ่อน
กินข้าวแซ่บบ่พักผ่อนเพียงพอหรืองานหนัก
พอแล้วค่ะ <laughs> สู้ๆนะคะ